สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกนะครับผมเล่มใหญ่นะครับ นี่ครับ สินค้าพร้อมซอง สวยๆแบบนี้เลยครับ ซอง Kydex นะครับลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะเป็นติ๊กล็อกนะครับผม นี่ครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับผมซองแข็งเข้ารูปนะครับไม่มีหลุดนะครับ นี่ครับจับตรงด้ามเขย่านะครับผมไม่มีเสียงแน่นอนนะครับดึงออกได้ทันทีนะครับผม นี่เข้าล็อกเป๊ะๆ นี่ครับเล่มนี้เล่มใหญ่นะครับ งานแบรนด์นะครับผม Miller Bow นะครับผมสวยจัด เล่มใหญ่ยาวรวมสิบห้านิ้วเลยนะครับเล่มนี้ ใบมีดเหล็ก Dc ห้าสิบสาม นะครับผมแข็งแรงนะครับ ทรงแบบว่าคล้ายๆแรมโบ้นะครับผม นี่ครับปลายเปิดคมนะครับผมเปิดคมปลายนะครับเปิดคมตลอดเล่มนะครับ ตรงนี้ก็ยังแหลมๆอยู่นะครับผม เล่มนี้ยาวรวมสิบห้านิ้วนะครับใบมีดยาวเก้านิ้วนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ความกว้างใบมีดกว้างสุดอยู่ที่สองนิ้วนะครับผม ปลาย slope นะครับสันหนานะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลนะครับผม สันหนา ห้าจุดห้า มิลปลาย slope นะครับ สี่มิลแล้วก็ slope ไล่ไปนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับน้ำหนักพร้อมปอกเจ็ดร้อยหกสิบสองกรัมนะครับ เจ็ดขีดกว่าๆนะครับผม ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันครับด้ามจับเป็น เอ บี เอส แกะลายนะครับยึดหมุดหลายตัวนะครับผม ยึดน็อตนะครับ สาม สี่ ห้ายึดน็อตเจ็ดตัวนะครับผม เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tank นะครับตรงนี้สามารถ เกินมาเป็นเหล็กเกินมาใช้ทุบได้นะครับผม แข็งแรงแน่นอนครับเล่มนี้ ยาวรวมสิบห้านิ้วนะครับใบมีดเก้านิ้วด้ามจับหกนิ้วนะครับผมตรงนี้เจาะรูนะครับ นี่ครับ งานแบรนด์นะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับมีโลโก้นะครับคมจัดเลยนะครับผม ผมนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ นี่ครับคมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยนะครับผม เล่มใหญ่นะครับเดี๋ยวเอาตรงปลายฟันให้ดูนะครับผม นี่ครับใช้ปลายฟันนะครับผม นี่เป็นไงครับเฟี้ยวนะครับคมนะครับไม่ใช่ไม่คม เล่มใหญ่ขนาดนี้นะครับตัดกระดาษได้สบายนะครับ สวยจัดนะครับผม เล่มนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสินค้าพร้อมซองแข็ง Kydex ลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเล่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับราคาแบ่งปันนะครับมีดใช้งานหนักนะครับผม เข้าป่าลุยสวนปอกแข็งนะครับหายากอยู่นะครับผมแบบนี้ สวยจัดนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับ ทิ้งช่องทางติดต่อสั่งซื้อไว้ ใต้คลิปวิดีโอก็มีนะครับหรือแอดไลน์นะครับ แอท แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค มีแอดนำหน้านะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์ให้แอดไลน์นะครับกดที่ลิงก์แล้วจะเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะครับผม พร้อมซองแข็งนะมีกล่องให้อย่างดีนะครับผม แน่นหนาไม่มีหลุดนะครับ รับประกันให้นะครับนี่ดึงออกได้ทันทีนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ผมมีของมาแค่สิบเล่มนะครับเอามาลองขายดูนะครับเนื่องจากทุนมันค่อนข้างสูงนะครับเล่มมันใหญ่นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมมีของมาไม่เยอะนะครับหมดแล้วหมดรอรอของนานนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ